สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดน้อยชมภู่ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะพาทุกคนไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่นามกันนะครับ ตอนนี้อยู่ภายในวัดแล้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นรูปภาพของหลวงปู่นาม ไว้สามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นมณฑปที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับ ภายในมณฑปจะมีโลงแก้วที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่อยู่ภายในนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นคำบูชาหลวงปู่นามนะครับ คำบูชาก็ตามนี้เลยนะครับ เราไปกราบหลวงปู่นามวัดน้อยชมภู่กันเลยครับ หลวงปู่นามวัดน้อยชมภู่ท่านเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มีวิชาอาคมเข้มขลังมากอีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ บรรจุอยู่ในโลงแก้ว ด้านนี้จะเป็นตู้บริจาคของทางวัดนะครับ สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาครับ ทำเท่าไหร่ก็ได้ครับส่วนด้านนี้จะเป็นภายนอกและรอบๆบริเวณวัดนะครับ กว้างขวางร่มรื่นร่มเย็นสงบมากเลยครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระพุทธปางเปิดโลกนะครับ เราเข้าไปกราบพระพุทธปางเปิดโลกกันเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใต้ฐานพระพุทธปางเปิดโลกแล้วนะครับ จะมีพระพุทธปางเปิดโลกจำลองไว้ให้เรากราบไหว้สักการะบูชานะครับ ด้านนี้จะเป็นวิหารเก่าของวัดน้อยชมภู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสถูปเจดีย์ที่บรรจุวัตถุมงคลของหลวงปู่นามนะครับ ไว้ภายในเพื่อเป็นการเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปนะครับ เข้าไปดูภายในวิหารกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในวิหารเก่าแล้วนะครับ ก็จะมีพระพุทธตั้งอยู่นะครับ ไว้ให้เราสักการะบูชานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ